แม่ชมเม้าท์พ่อน็อตแบบจัดหนักงานนี้มีงงแล้วบอกแม่สปอยพายุคือไร เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยากับน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ได้มีทายาทด้วยกันแล้วถึงสามคน โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของพวกเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง และวันนี้เราจะพาไปฟังแม่ชมพู่เม้าท์พ่อน็อตหลังจากที่พ่อน็อตบอกทุกคนสปอยพายุเกินไปแล้ว โดยแม่ชมนั้นเมาว่ามีเหตุการณ์หนึ่งไปส่งยายที่สนามบิน พายุก็งอแงอะไรด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างของนางแหละ เราก็บรีฟ พ่อก็พูดแหละว่าเอาแต่ใจมากเลย ไม่ไหวตามใจกันมากเลย แบบนี้ไม่ไหว เป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้ นี่ก็เดินเข้าไปจัดการกับพายุ จะมากเกินไปแล้วนะ บลาบลาบลา นางก็เงียบหายไปเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนางก็เดินซึมหน่อยๆไปหาพ่อ พ่อก็แบบยุที่หลังอย่าทำแบบนี้รู้ไหม มันไม่น่ารักเลยป๊าป๊าตามใจทุกอย่างแต่ยุต้องไม่งอแง แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าพวกเราสปอยคืออะไรวะ
ยูที่หลังอย่าทำอย่างนี้รู้ไหมมันไม่น่ารักเลย มัน ป๊าป๊าน่าจะตามใจทุกอย่างแต่ว่ายูต้องไม่งองแงนะ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ